สวัสดียามมื้อเช้าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามหนูอีกแล้วครับ ใส่ไว้ เอากับเหล็กมาใส่ไว้ครับ สามหลัง บ่ฮู้ว่าสิถูกหรือบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันครับ มาลุ้นนำกันครับ ถูกหรือบ่ถูกน้อนี่น้อ หมานหรือบ่หมานน้อ หลังแรกแหกหมานโอ้พี่น้องลั่นลั่นลั่น ลั่นแต่บ่มีโตหนูครับนี่ ลั่นอยู่แต่ว่า เอามันคือบ่ถูกพี่น้อง สงสัยหนูซิ่งมากินแล้ววะนี่ บ่ถูกครับพี่น้อง ของมีแต่ของหนูคั่วครับพี่น้องนี่ ของเป็นแปลนนี่ ของเป็นแปลน หนูน้อยครับพี่น้อง มาครับหลังที่สองครับ หลังที่สอง เบิ่งคลองมันพี่น้องเอ้ย แปลนเอือดเตือดเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะคลองไปแกนแท้ พี่น้องโอ้ลั่นลั่นลั่นพี่น้องโอ้ถึกพี่น้องถึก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  นี่ พอแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวจัดการมันก่อนมันตายแล้วล่ะ นี่พี่น้อง หนูตัวเมียครับพี่น้องเอ้ย เมียอยู่ดอกตัวเมียครับ นี่หมานแล้วครับหมานแล้ว สองหลัง นี่หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เอามาสามหลัง เบิ่งเลียดในกลับพี่น้องเอ้ย เสร็จออกก่อน หมานแล้วหมานแล้ว โอเคหลังที่สามต่อไปพี่น้อง หลังที่สามครับ พอถือครับพี่น้อง นี่ คือสิมีตัวเดียวนี่แหละวะ หนูคั่วจ้อย บ่ถือพี่น้อง มาสามหลังครับพี่น้องนี่ แต่กับ สามหลังนี่ก็ได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ ลม ออกมาหนาวๆจังหน่อยครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แหน่เด้อครับเด้อขอบคุณครับที่มารับชมครับ ไปละบ๊ายบาย